ก็สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่นะครับในเรื่องของการลองพุทธคุณเนี่ย ก่อนอื่นเรื่องของ พุทธคุณก็คือ พุทธะหมายถึงคุณความดีนะครับที่จริงแล้วเรื่องของพุทธะเนี่ยก็จริงก็คือคุณความดีนั่นเองฉะนั้นเราจะพึ่งพุทธคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่าพึ่งภายนอกนะครับการพึ่งพุทธคุณก็คือพึ่ง ความดีภายในของเราฉะนั้นความดี ที่เป็นความดีภายในของเราก็คืออะไรศีล สมาธิแล้วก็ปัญญา ฉะนั้นเราจะดึงออกมาใช้ได้ยังไง ในหลักพุทธศาสนาท่านจึงให้มีความเชื่อขึ้นมาก่อนเราจะทำจะศาสนาไหนก็แล้วแต่หรือว่าลัทธิไหนก็แล้วแต่ ในการทำสิ่งพวกนี้นะครับ ท่านจึงต้องให้ตั้งความศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อว่าอะไรเราเรียนเรื่องคงกระพันเราต้องเชื่อว่า เราต้องหนังเหนียวเพราะว่าที่จริงแล้ว สิ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องของสมมุติ เราต้องเชื่อว่า เนื้อเราเนี่ยครับคงกระพันหนังเหนียว แต่ว่ามีดเนี่ยครับ เป็นเหมือนพวก เรานึกว่าเป็นเหมือนกับพวกไอ้ พวกซืนหรือว่าพวก ตะกัวซึ่งไม่มีความคมอะไร เราตั้งจิตไว้ ตั้งความเชื่อมั่นไว้อย่างนั้น แล้วก็เวลาเราจะท่องคาถานะครับเราก็กำหนดลมลงไปก่อน กำหนดลมลงไปที่ตั้งของใจ หลักง่ายๆถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของการหาลมนะครับ เรากำหนดลมไว้ที่ปลายจมูกปุ๊บ พอเราสืบลมหายใจปุ๊บ ยาวลงไปเอาจิตไปตั้งไว้ตรงนี้เลย เอาความรู้สึกมาไว้ตรงนี้เลย ซึ่งไม่ต้องตามลมก็ได้ เหมือนกับเราเกร็งท้องน้อยนิดๆหน่อยๆรับเอาความรู้สึกอย่างเงี้ย นะจิตมาอยู่ตรงนี้ละ เมื่อเราจะท่องคาถาเราจิตเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ตั้ง จิตเชื่อมั่นว่า เรา คงกระพัน นะครับ เราจึงท่องคาถาด้วยความเชื่อมั่นออกมา ด้วยความจริงใจออกมา อย่างคาถาผมก็จะเป็นอย่างจะให้ลองคาถา หนุมานคลุกฝุ่นซึ่งผมก็ให้เป็นวิทยาทานกับลูกศิษย์มากมายนะครับซึ่งผู้ที่นำไปใช้ก็ได้ประโยชน์แล้วก็เกิดประสบความสำเร็จ ก็ขอ บอกไว้ก่อนว่าเรื่องของการลองเนี่ยเป็นแค่เรื่องของการสร้างศรัทธา ที่มีอยู่แล้วให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นเท่านั้นซึ่งบางทีถ้าเราอาจจะ พลาดบ้างอาจจะได้บ้างก็เป็นเรื่องปกติบางคนที่ลองลูกศิษย์ผมบางคนลองก็แรกๆก็มีรอยบ้างมีเลือดออกบ้างเขาเรียกว่ายางบอลนะครับภาษาไอ้คนเล่นมีดเล่นเครื่องรางเขาจะว่าเลือดยางบอลออกก็เป็นเรื่องปกติก็ถือว่าผ่านนะครับก็ ก็จะให้คาถานะครับน่าจะจำได้อมขึงขึง
โอมขึงขึง
หนังกุหยาบ
หนังกุหยาบ
ดาบสะท้อน
ดาบสะท้อน
อมคงเพชรคง
โอมคงเพชรคง
ลองท่องอมขึงขึง
โอมขึงขึง
หนังกุหยาบ
หนังกุหยาบ
ดาบสะท้อน
ดาบสะท้อน
อมคงเพชรคง
โอมเพชรคง
อมขึงขึง
โอมขึงขึง
หนังกุหยาบ
หนังกุหยาบ
ดาบสะท้อน
ดาบสะท้อน
อมคงเพชร
โอมคงเพชร
ชะคง
ชะคง
เอามือมาก่อนผมจะประสิทธิ์ให้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังประสิทธิ์ธรรมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์สิทธิการยะด้วยเดชอำนาจคุณพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ครูแก่ก่อนปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูตำรับครูตำราครูขออักขระความไทยครูพักรักจำทั้งหลายทั้งปวง ลูกขอประสิทธิ์ประสาทตำรา วิชาคาถาอาคมหนุมานของคุณให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาไปใช้ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ความขลังสำเร็จตามความปรารถนาทุกประการเทิน อมขึงขึงหนังกุหยาบดาบสะท้อนอมคงเพชรคมอมขึงหนังกุหยาบดาบสะท้อนอมคงเพชรคมอมขึงหนังกุหยาบดาบสะท้อนอมคงเพชรคง ครับ ก็มีดนี่นะครับ ตั้งจิตนะครับ ถ้าท่องไม่ได้ก็ว่าตาม ครับแล้วก็ อมขึงขึง
โอมขึงขึง
หนังกุหยาบ
หนังกุหยาบ
ดาบสะท้อน
ดาบสะท้อน
อมคงเพชรคง
โอมคงเพชรคง
อมขึงขึง
โอมขึงขึง
หนังกุหยาบ
หนังกุหยาบ
ดาบสะท้อน
ดาบสะท้อน
อมคงเพชรคง
โอมคงเพชรคง
อมขึงขึง
โอมขึงขึง
หนังกุหยาบ
หนังกุหยาบ
ดาบสะท้อน
ดาบสะท้อน
อมคงเพชรคง
โอมคงเพชร
ถ้ามั่นใจก็ลองได้เลย ค่อยๆกดแล้วก็เพ่งลงไป อมขึงขึงหนังกุหยาบดาบสะท้อนอมคงเพชรคง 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 ครับ ครับกรีดกระดาษให้เขาดูได้เอาปลายมีดที่เรากรีดนั่นแหละ ครับ เข้าไหม ไม่ต้องประมาทครับเพราะเรื่องพวกนี้คนที่ลองครั้งแรกก็จะประมาทเป็นเรื่องปกติถ้าเราประมาทเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจิตเรามันไม่มั่นเมื่อจิตเราไม่รวม เมื่อจิตไม่รวมอานุภาพที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดไม่เต็มที่แต่ถ้าเรา เหมือนกับเรากั้นลมการกั้นลมเนี่ยการตั้งลมมันเหมือนกับเราเอาคณิกะสมาธิมารวมในทีเดียวเห็นไหมครับนั่นแหละ เรา ตั้งลมให้ได้แล้วก็ตั้งจิตให้มั่น นั่นแหละครับ นั่นแหละ คือมันเชื่อนะครับถ้าเชื่อมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้หมดเพราะมันเป็นเรื่องสมมุติ นะครับ
ครับผม
ครับ
ขอคุณวิทูลพูดหน่อย คุณพูดไม่หน่อยครับ พูดไม่หน่อยครับ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกนะครับวันนี้ที่โดนอาจารย์ธาดาพามาครั้งแรก
ครับก็รู้สึกเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผมเคยฝึกอะไรอย่างนี้ไหมครับ
<laughs> อ๋อยังครับเรื่องเหนียวไม่เคยฝึกครับ
ครับวันนี้ได้ความรู้เลยนะครับ
อ่า ครับได้ครับ
นิดเดียวครับ
<laughs> ครับ
สุดท้ายนี้นะครับขอให้อาจารย์น้อยฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับเหลือเวลาประมาณ ไม่ถึง10นาทีประมาณ 10นาทีแหละ
ครับ ครับก็ขอฝากนะครับสำหรับผู้ที่รับชมนะครับที่จริงแล้วสิ่งพวกนี้ที่ผมนำเสนอนะครับก็ เป็นเรื่องของการสร้างศรัทธานะครับก็ไม่ได้เป็นการอวดอ้างหรือว่าอวดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรที่จริงเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง ไม่ได้วิเศษอะไรมากมายหรอกครับเพียงแต่ว่า เราจะได้รู้ว่าคุณของสมาธินะครับแม้แต่ขณะคณิกะสมาธินะครับที่จริงแล้วที่ผมสอนเนี่ยที่เราทำได้การที่เราลงไปตั้งลมนะครับตั้งลมแล้วก็เราเอาจิตไว้ตรงนั้นแล้วก็ขณะหนึ่งอึดใจลมที่เราลงไปตั้งไว้แล้วก็การที่เราจะสวดออกมาสวดคาถาออกมาในขณะหนึ่งลมที่มันออกมาที่ท่านเรียกว่าคาบนะครับมันเป็นหลักของคณิกะสมาธิคือ สมาธิที่มันสามารถตั้งมั่นอยู่ได้ขณะหนึ่งซึ่งจิตเราไม่ไหลไปในเรื่องข้างนอกที่เป็นเสียงหรือว่าเป็นเรื่องของความคิดต่างๆจิตมันจะมารวมอยู่ในขณะหนึ่งซึ่งเราอธิษฐานว่าให้มันอยู่ยงคงกระพันชาตรีและในขณะนั้นจิตที่มีสมาธิเชื่อมั่นนะครับ ที่เราตั้งมั่นแล้วก็ใช้จิตท่องคาถา ก็สามารถเกิดอานุภาพมากมายซึ่งยิ่งเรามีความเชื่อมั่นมากแล้วก็จิตที่เราตั้งอยู่ยิ่งบังคับอยู่ได้นานเท่าไหร่ ก็ อานุภาพก็จะยิ่งมีมากมายฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ศาสนาพุทธเนี่ย ในหลักของ หลวงพ่อท่านสอนพระอาจารย์ท่านสอนบอก ท่านไม่เรียอะไรใครนะครับ ท่านสอนในให้อธิษฐานแล้วให้ฝึกสมาธิให้รักษาศีลให้เจริญภาวนาแล้วอธิษฐานเอาเพราะว่า ทุกที่เป็นทุกอย่างในเรื่องของเงินทองข้าวของต่างๆถ้าเรายังไม่สามารถที่จะแก้ให้กับตนเองได้ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของมรรคผลนิพพานเพราะว่ามรรคผลนิพพานมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เหนือสมมุติส่วนเงินทองข้าวของอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเรื่องแม้แต่เรื่องของคงกระพันต่างๆมันเป็นเรื่องของสมมุติ เป็นเรื่องที่ มันอยู่ในการสมมุติคือการที่เรานึกเอาได้
ครับอันนี้ทีนี้ก็เมื่อสักครู่ก็ เรื่องของคาถามันก็จำเป็นนะครับ
ก็ถ้าพูดถึงถ้าผู้ที่ฝึก ตั้งธาตุได้ คาถาไม่จำเป็นเลย
ครับ
เพราะว่า มันจะใช้หลักของการอธิษฐาน
ครับ
แล้วก็ไปตั้ง
งั้นฉะนั้นก็คือคาถาใช้บทไหนก็ได้
บนไหนก็ได้
บทไหน
ใช่ครับไม่จำเป็น
ครับ
ถ้าเรามีความเชื่อมั่นบางทีแค่มะอาอุเนี่ยก็สามารถมีอานุภาพอิสวาสุอย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าคาถาที่เรามีความเชื่อว่ามันมีอานุภาพนะครับแล้วเราเอาไปใช้เรามาตั้งแล้วก็อธิษฐานเอาว่าให้มันเป็นในทางไหนทางไหนแต่ว่ามันต้องอยู่ในหลักของฐานนั้นๆซึ่งฐานของปฏิวิธาตมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของคงกระพันเรื่องของแคล้วคลาดเรื่องของมหาอุดอะไรต่างๆซึ่ง ความจำเป็นคือเราต้องเชื่อนะครับเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เชื่อว่าเราทำได้จริงๆเพราะถ้าเราไม่เชื่อปุ๊บเนี่ย เราก็จะเกิดความประมาทเหมือนกับเราจับมีดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเอากลัวแล้วพอกลัวปุ๊บจิตมันก็จะไม่เกิดอำนาจตรงที่ว่าคือความตั้งมั่น แต่ถ้าเราเชื่อว่าโอ๊ยแค่มีดเฉยๆอย่างเงี้ยเห็นมีดอย่างเงี้ยช่างมัน เราเหนียวอยู่แล้วมันเชื่อปุ๊บจิตที่มันมีความเชื่อมั่นมันก็จะตั้งขึ้นมานะครับแม้ขณะหนึ่งนะครับแม้ขณะหนึ่งพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสมาธิแม้ขณะงูแลบลิ้นยังมีอานุภาพมากมายมีคุณมากมายนะครับนี่แหละคือเขาเรียกว่าพุทธคุณหรือว่าคุณของสมาธิหรือว่าคุณที่เป็นคุณของ คุณธรรมที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเรามาว่าสมาธิ ศีลปัญญามันมีอานุภาพมากมายขนาดไหนซึ่งถ้าเรารู้จักในการที่จะเอามาตั้งไว้ตรงฐานแล้วว่ารู้จักในการใช้อย่าง สมบูรณ์ตามหลักที่ถูกต้องในหลักของพระพุทธศาสนานะครับมันก็สามารถที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ซึ่งที่จริงแล้วเรื่องของการลองเนี่ยก็เป็นการสร้างศรัทธาแล้วก็เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆหรือว่าเกิดถูกลอบทำร้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ มีคุณความดีของเราเนี่ยเป็นที่พึ่งที่จริงแล้วเวลาเราระลึกถึงครูบาอาจารย์มันก็ต้องอาศัยอะไรใช่ไหมครับอาศัยความเคารพความศรัทธาแล้วก็อาศัยความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์เราจะไปไหนแล้วก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เรากราบไหว้ที่จริงการพึ่งพระพุทธคุณก็คือพึ่งความดีเรานั่นเอง ก็คืออนุสติที่เรา ต้องฝึกเอาต้องคิดเอาต้องทำเอานั่นเองนั่นแหละก็เรียกว่าพึ่งพุทธคุณพุทธคุณก็คือความดีก็คือศีลสมาธิปัญญาที่อยู่กับเรานั่นแหละ ครับก็ขอฝากไว้นะครับ
ครับถามนิดหนึ่งนะครับแล้วการปลุกเสกของล่ะครับเมื่อกี้พูดแต่การอธิษฐานตนภายในถ้าเสกของไปให้คนอื่นใช้หรือการเช็คของใช่ไหมว่าปลุกเสกมาหรือเปล่าอย่างนี้จะดูได้ไงครับ
ครับผม การเช็คของก็จะมีอยู่คาถาบทหนึ่งซึ่งเรียกว่าคาถาปลุกก็ผมก็จะสอนเป็นวิทยาทานกับลูกศิษย์ใน โดยปกติอยู่แล้วก็คืออิสีอิทธิพลัง เมื่อผู้ที่จะใช้นะครับก็ สมมติว่า สิ่งนี้เป็นวัตถุมงคลนะครับเราก็มา จับมากำไว้
ถ้าไม่ได้ปลุกเสก
ถ้าไม่ได้ปลุกเสก เราเอาจิตนะครับไปตั้งไว้ ตรงปฐวีธาตุแล้ว ขณะที่เรากำเนี่ยครับเอาความรู้สึกที่เรากำมีดเนี่ยครับมาอยู่ใต้ ตรงปฐวีธาตุพอดีเนี่ยเรากำปุ๊บเนี่ยแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยเอาเราย้ายความรู้สึกตรงนั้นมาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ท่องอีสีอิทธิพลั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 ง ถ้า สิ่งนี้มันมีพุทธคุณมันก็จะเกิดอาการร้อนขึ้นมาหรือว่าอาจจะเกิดการเป็นไอเย็นขึ้นมาเหมือนน้ำแข็งนะครับแต่ถ้าไม่มีมันก็เหมือนกับเราจับอย่างนี้ก็เป็นปกติธรรมดา ครับก็จะเราก็สามารถเช็คพุทธคุณได้คือเราก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้ ด้วยตัวของเราเองแต่เราบอกคนอื่นเขาต้องอยู่ที่ว่าคนอื่นเขาเชื่อเราไหมในสิ่งที่เราบอกเขานั่นแหละครับ แต่เราสามารถฝึกได้ด้วยตัวเองแต่ว่าต้องเอาความรู้สึกนะครับมาตั้งไว้ที่ปฐวีธาตุเนี่ยแล้วจับปุ๊บเนี่ยเอานิมิตก็ได้เอาภาพของวัตถุมงคลนะครับมาตั้งไว้ที่ปฐวีธาตุแล้วก็เพ่งที่นิมิตนั้นแล้วก็ท่องอีสีที่พลังอีสีที่พลังอีสีที่พลังแล้วก็
ครับผม
ถ้ามันมีพุทธคุณมันก็จะปรากฏให้เราสัมผัสได้เองเป็น
แล้วในทำนองกลับกันถ้าเราจะปลุกเสกมีดอันนี้
ครับถ้าจะปลุกเสกมีดอันนี้เราก็ต้องอธิษฐานจิตเหมือนกันก็ต้องมีการจานอักขระลงไปหรือว่าเสกกำกับลงไปตามตำราเลขยันต์สมมติว่าเราอยากจะ ลงมีดเนี้ยอย่างมีดตัวเนี้ยมันอาจจะมี พื้นที่น้อยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราต้องการที่จะให้มีดเนี้ยมีพุทธคุณขึ้นมาท่านก็จะใช้บางตำราท่านก็จะใช้หลักของการลงตำรายันต์ในส่วนที่เป็นตัวยันต์แล้วก็เป็นตัวคาถาแล้วก็จานตามสูตรที่เรามีอย่างเราจะให้เป็นทางคงกระพันเราก็ อาจจะใช้ตัวพอพานก็ได้พอพานตรงในส่วนที่เป็นภาษาของเขาเรียกพระนะครับตัวพระ ขณะที่เราลงพระเราก็ อักขระยันตังสันตังอุปัชชติ แล้วก็พุทธังคงเนื้อธรรมังคงหนังสังฆังคงกระดูกด้วยว่าอมครึงครึงนางกุยาบดาบสะท้อนองค์คงเพชรคงแล้วก็อักขระยันตังสันตังวิกึงคะเล เมื่อเรา ลงกำเนิดตัวพระแล้วก็เราเสกคาถากำกับลงไปแล้วเรากลึงไว้เมื่อเราจะมาปลุกเสกให้มีอานุภาพมีดนี้ใช้ในทางคงกระพันพกไปเป็นคงกระพันแล้วก็มาปลุกเสกอมขึงขึงนั้นกุยาบดาบสะท้อนองค์ของเพชรคง อย่างน้อยๆก็3 วัน 7 วันนะครับ
จะตั้งจิตยังไงครับ
ตั้งจิตไว้ที่ปฐวีธาตุ
เหมือนเดิม
ที่ขาดไม่ได้คือถ้าคงกระพันต้องปฐวีธาตุแต่ถ้าเป็นทางเมตตาก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ
แต่ถ้าวีธาแต่กำหนดมาที่มีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับปฐวีธาตุก็คือเมื่อเราสวดท่องนะครับเราก็ต้อง เอาความรู้สึกถ้าเราอย่างเราจับได้สายสิญจน์นะครับถ้ามันมีเยอะเราก็จับได้สายสิญจน์ถ้ามันมีน้อยอย่างอันเดียวเนี่ยครับเราก็จับเนี่ยครับ จับไว้แล้วก็เอาความรู้สึกของเราเนี่ยครับเอารูปมีดนะครับมาตั้งไว้ที่ปฐวีธาตุแล้วก็เพ่งท่องอยู่งั้นนะครับ อมครึงครึงนั้นก็หยาบดาวซ้อนองค์คงพระชงอมครึงนั้นก็หยาบดาวซ้อนองค์คงพระชงอมครึงนั้นก็หยาบดาวซ้อนองค์คงพระชงท่องอยู่งั้นนะครับเมื่อเราพกตรงนี้ไปก็มีดนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องรางในเรื่องของคงกระพันได้นะครับ
ครับโอ้
ก็จะมีหลักง่ายๆอย่างนี้นะครับ แม้แต่ แผ่นทองแผ่นตะกั่วธรรมดาเขายังมาลงตะกรุดได้ทุกอย่างมันทำได้หมดแม้แต่กัดแม้แต่ผ้าขาวอะไรต่างๆแต่ถ้าเรารู้สูตรในการทำเราก็สามารถทำให้เกิดอานุภาพได้เพราะว่าเขาเรียกว่าการประกอบรูปประกอบนามนะครับรูปก็คือเนี้ยที่มีธาตุดินน้ำไฟลมนามก็คือใจเราที่เราอธิษฐานจิตลงไปด้วยคาถาและแรงครูต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านที่ชมก็หมั่นฝึกสมาธิแล้วก็รักษาศีลแล้วก็ฟังธรรมะมากๆก็จะได้เกิดสติปัญญาแล้วก็นำความรู้ของผมเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ถ้าใครอยากได้เงินได้ทองก็เอาจิตมาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็นึกถึงอยากได้บ้านก็นึกถึงบ้านบ่อยๆอยากได้เงินก็นึกถึงเงินบ่อยๆแล้วก็สวดแผ่เมตตาสวดอิติปิโสบะหุงแล้วก็สิ่งที่ท่านปรารถนาก็จะสมหวังครับ ครับสาธุครับ